ผ่านตม.ของสนามบินออกมานะครับ ร้านแรกที่เจอเลยนะครับก็คือ Old Town White Coffee นะครับ เป็นคาเฟ่มีอาหารให้รับประทาน แล้วก็ทางขวามือนะครับ ก็ใครจะซื้อซิมอินเทอร์เน็ตก็ซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ในสนามบินเลยก็คือ ร้านสีแดง Hot Link กับร้านสีฟ้าก็เป็นของเซลคอมนะครับ เดี๋ยวมายกตัวอย่างโปรโมชั่น ซิมของมาเลเซียนะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้ก็คือ 7 วัน 25 ริงกิตนะครับ ก็คูณ 8 ไปนะครับ ได้อินเทอร์เน็ต unlimit แล้วก็โทรภายในประเทศฟรีด้วยนะครับ ไว้สำหรับติดต่อพวก Grab Bike หรือว่า ทางโรงแรมนะครับ โทรฟรี หรือใครจะซื้อ ซิมต่างประเทศจากประเทศไทยไปก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่า เวลาที่เราซื้อตั๋วออนไลน์ต่างๆ ในมาเลนะครับ ที่เราต้องจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ ตอนนี้จะมีปัญหาคือเวลาที่เรากรอกบัตรเครดิตลงไป มันจะส่ง OTP มาให้ใน เบอร์โทรศัพท์เรานะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดโรมมิ่งไว้นะครับ เราจะไม่สามารถรับ OTP และชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะครับ ก็เตือนกันไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตัวเองโดนมาแล้วนะครับ โอเค ต่อมาเลยนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอศูนย์อาหารภายในสนามบินเลยนะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ เหมือนในห้างเลยสนามบินนี้ ร้านอาหารเยอะมากนะครับ เราก็จะรับประทานอาหารในศูนย์อาหารนี้ก่อนนะครับ ก่อนเดินทางออกจากสนามบินครับผม เพราะว่าไปตัวเมืองเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไหนๆก็มาถึงศูนย์อาหารแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาชมเมนูที่ร้านอาหาร แต่ละร้านว่ามีอะไรบ้างแล้วครับ หน้าตายังไงแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ อย่างร้านแรกนี่ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับเหมือนเป็นข้าวหม้อดินเนาะ ประมาณนี้15 ริงกิต 16 ริงกิตนะฮะ ไปอีก อันนี้เป็นไทยฟู้ดด้วยครับผม ไทยฟู้ดนี่โอ้ยเมนูคล้ายๆสกายลาร์กเลย มีข้าวหมูเกาหลีไหม <laughs> นะฮะนี่ครับเห็นไหมซีฟู้ดต้มยำ ข้าวผัดต้มยำนะครับผมประมาณ15 ริงกิตนะฮะ ริงกิตหนึ่งก็8 บาทนะครับ คูณเข้าไปเพื่อนๆ นี่เมนูประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอะไรอีก นี่ นะเป็นข้าวราดแกงนะครับผม มีประมาณนี้ ปลาเยอะเลยร้านนี้ ก็จะมีอะไรอีก นี่น่าจะเป็นข้าวหมกไก่หรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นข้าวหมกไก่นะเพื่อนๆแล้วก็ฝั่งนี้มีอีก อันนี้ก็เป็นเหมือนข้าวราดแกงอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย นี่ไก่ทั้งนั้นเลยครับผมน่ากินมากๆเหมือนแกงใต้บ้านเราเหมือนกันนะ มีไข่ลูกเขยปะเนี่ย นี่แหละครับผม นี่ได้แล้วครับ เมนูแรกคุณแม่สั่งมา อะไรนะตุ๊กติ๊กอันนี้อะไรนะ
ต้มยำไข่ ต้มยำไก่ไข่เจียว
ต้มยำไก่ใส่ไข่เจียวเหรอ เดี๋ยวโอ้โห มันจะ15 ริงกิตเท่าไหร่ครับ120ป่ะ นี่นะฮะเพื่อนๆต้มยำไก่ใส่ไข่เจียวด้วย อันนี้โอ้ต้มยำครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่มาอีกคนนึงแล้วครับ อันนี้น้องเขาสั่ง ร้านไทยฟู้ดนะฮะร้านนี้ 13.11 ริงกิตก็ประมาณ 111 บาทนะถ้าคูณ 8 ไปนะฮะ หน้าตาเหมือนยากิโซบะเลย อุ้ยหม้อเดือดจริงอะดูดิ
Not sure.
โอ้ยอันนี้ร้านอะไรฮอตเพจปะ
Hot plate.
อ๋อเขาเรียกว่าเมนูอะไรฮะ ข้าวอบไก่หม้อเดือดนะ
ไก่ ค่ะ
เท่าไหร่ครับนี้
15 ริงกิต
15ก็เหรอ
Yes.
120เหรอประมาณนั้น
ข้าวมันไก่มาเลนะฮะ
ไข่เหรอ
Honey Barbecue Chicken
Honey Barbecue Chicken ใช่ไหมอ๋อ เป็นร้านที่ขายประมาณคล้ายๆกับว่า พวกไก่ผัดพริกแห้ง หรือว่าไก่ผัดขิงปลาผัดขิงผัดเนยอะไรประมาณนี้นะ ผมสั่งเป็นเมนูเหมือนกับว่า เป็นไก่ผัดพริกแห้งนะครับผม หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวลองชิมให้ดูนิดนึงว่าอร่อยไหม อารมณ์คล้ายๆกับว่า ข้าวราดหน้าไก่ที่มีความเผ็ดนิดนึงนะฮะแต่เห็นดำๆอย่างนี้ก็ไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำเท่าไหร่นะนิดเดียวครับ โอเคอยู่ฮะเค็มๆมันๆนะเดี๋ยวลองชิมอันอื่นดูก่อนดู เอาละครับก็ถ่ายบรรยากาศที่ศูนย์อาหารให้ดูกันอีกรอบนึงนะฮะอาหารมื้อแรกของเรานะครับวันนี้ก็มีหลายอย่างนะเป็นพวกต้มยำก็มีอาหารที่เป็นผัดเป็นอะไรสำเร็จรูปของทาง ที่มาเลเซียนี่ก็มีนะฮะลองกินแล้วก็รสชาติเขาหลักๆนั่นคือจะติดเป็นมันๆนิดนึงนะเค็มๆมันๆประมาณนี้นะครับผม ก็กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป เดินทางไปที่ตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์ต่อก็ระยะทางห่างไปประมาณสัก 50 หรือ 60 กิโลนะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่นะครับเนื่องจากผมเดินทางมากัน 5 คนนะฮะถ้าเกิดว่านั่งรถไฟหรือว่าเดินทางด้วยวิธีอื่นเพื่อที่จะเข้าตัวเมืองก็จะค่อนข้างจะแพงนะครับถ้าคิดเป็นต่อหัวเราก็เลยตัดสินใจที่จะ เรียก Grab Car เลยแล้วกันนะครับ Grab Car ก็ให้เราลงมาที่ชั้นล่างนะเมื่อกี้ผมก็ลงลิฟต์มาชั้นล่างแล้วก็ออกมาที่ประตู 5 นะฮะก็ทำการเรียก Grab นะครับเรียก Grab ก็ประมาณ105 ริงกิตนั่นเองนะหารเฉลี่ยมาก็ประมาณคนละ100 กว่าบาทนะครับผม น่าจะคุ้มกว่าเดินทางแบบนั่งรถบัสหรือว่ารถไฟนะแยกใครแยกมัน ไอ้คันนี้ป่ะรถสีเทาๆนี่ป่ะ
ใช่ใช่4640
4640ประมาณนี้นะฮะคือก่อนที่เราจะเรียกเนี่ยมันก็จะมีสอบถามในทางแชทของแอปแล้วนะฮะว่าของเราเนี่ย5 คน กระเป๋า5 ใบ รับได้ไหมเขาก็พิมพ์ตอบกลับมาว่าโอเค โอเคก็โอเคนะว่างั้นก็ เลยเรียกมาเลย โอเคเรียบร้อยแล้วครับนี่คือรถที่เรานั่งกันได้5 คนนะฮะ นี่ข้างหลังเห็นไหมข้างหลังสุดอีก ก็เป็นรถมินิแวน7ที่นั่งอะนะเหมือนประมาณว่าอาเวนซ่าบ้านเราอะครับผม
ดูกระเป๋าไหม
นะ
นี่เราก็พักอยู่ที่โรงแรม Pacific Express Hotel Chinatown นะฮะ ตอนนี้ก็คือมีเซเว่นอยู่ข้างล่างด้วยนะฮะ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือ ทางเดินช้อปปิ้ง Chinatown เลยนะฮะ โอ้แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับ สามารถเดินไปได้หลายๆที่นะฮะ โอเค ก็แนะนำโรงแรมนี้เลยนะครับผม ดูตรง Google Map นะครับที่วางแผนไว้ตำแหน่งที่เราจะเที่ยวแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะพักนะครับ ตรงจุดสีเหลืองนี้ก็คือโรงแรมที่เราพักนะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเลยที่เราจะไปเที่ยวตามแหล่งต่างๆนะครับ จุดสีเขียวก็คือ สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวครับผม เขียวๆก็จะเที่ยวตามนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกโรงแรมนี้นะครับ จุดสีเหลืองๆตรงนี้ ก็ข้ามถนนมาจากโรงแรมนะครับ ก็เป็นไชน่าทาวน์เลย เดินเที่ยวได้เลยง่ายๆ หรือเดินเลยมาอีกหน่อยนะครับ ก็เป็นเซ็นทรัลมาร์เก็ตนะครับ เป็นตลาดนัดติดแอร์คล้ายๆจตุจักรบ้านเรา ไปอีกหน่อยก็จตุรัสเมอร์ดาก้านะครับ ตรงนี้ก็คือเดินได้หมดเลยนะเป็นห้องสมุด ดีไซน์สวยแปลกตานะครับ แล้วก็เป็น รูปวาด ตามกำแพงนะครับ แนวจีนๆ เลยไปทางขวามือก็เป็นพวก จาเลาะสตรีทนะครับจาเลาะ อาร์ตครับ เลยไปด้านบนก็จะเป็น ตึกแฝดปิโตนัส แล้วก็สะพานปินตาซาน ถ้าลงมาข้างล่างหน่อยก็จะเป็น สถานีรถไฟศูนย์รวมนะครับ KL Central ก็เหมือนหัวลำโพงบ้านเรานะครับในจุดศูนย์รวมแล้วก็วันสุดท้ายก็จะไปเที่ยวที่วัดเทียนหัวเป็นวัดจีนนะครับในกรุงกัวลาลัมเปอร์ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจุดสีเขียวก็คือเราจะไปเที่ยวกันหมดเลย ยกตัวอย่างที่แรกนะครับที่แรกที่เราจะไปนะฮะก็คือ เริ่มต้นจากโรงแรม Pacific Express Hotel Chinatown ตอนนี้จะมี 2 โรงแรมนะครับ Pacific Express Hotel กับ Pacific Express Hotel Chinatown ตรงนี้เราเลือก Chinatown นะครับ ที่แรกที่เราจะไปก็คือ จัตุรัส เมอร์เดกานะครับ ตอนนี้ก็เราเลือกเป็นแบบเดินนะครับเดินก็ใช้เวลาประมาณ 13 นาทีหรือ 1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับก็เดินได้เลยชิวๆสบายๆนะครับส่วนขากลับเนี่ยเราก็จะ กลับมาหาอะไรกินที่ไชน่าทาวน์ก็คือตรงข้ามโรงแรมเรานั่นเอง นะครับก็เดินไปกิโลนึงเดินกลับกิโลนึง เดินเล่นชิวๆสบายๆเลยนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกโรงแรมนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันเลยครับที่แรกครับ
นี่นะฮะทางไปจัตุรัสเมอร์เดสกาเนี่ยก็จะผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน ผมว่ามันเป็นเหมือนคลองนะคลองที่เขาแบบเขาบูรณะแล้วก็ทำให้น้ำมันใสขึ้นเหมือนคล้ายๆคลองเกชอนที่เกาหลีเห็นไหม เนี่ย ก็จะเป็นสวนสาธารณะอันหนึ่งนะ มีจุดให้คน ยืนถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะครับผมข้างหน้านี่ก็เป็นมัสยิดอันหนึ่ง ดูบรรยากาศนะ นี่ขวามือเห็นยังทุกคน เนี่ยมีตึกที่เป็นรูปวาดเห็นป่ะสวยมากเลยอ่ะ นี่ฮะ ว้าว มุมนี้ก็ถ่ายรูป กันเยอะแยะเลยครับนักท่องเที่ยว นี่แล้วก็มีตัวมัสคอต นี่เป็นการ์ตูนของที่นี่ อ่านว่าอะไรอ่ะอ๋อ River of Light กัวลาลัมเปอร์นั่นเองนะฮะ นี่
จากด้านข้างของ River of Light นะครับ เราสามารถเดินทะลุทางด้านซ้ายมาได้เลยนะครับ เพื่อที่จะทะลุออกไปตรง จัตุรัสเมอร์เดกาสแควร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกด้านหลัง ของอาคารสุลต่านอับดุลซามัดนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ จัตุรัสเมอร์เดกานะครับ ซึ่งเป็น สัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียไปแล้วนะครับสำหรับอาคารนี้ ด้านหลังของอาคารด้านข้างของอาคารก็สวยนะครับ สามารถทำเป็นวิวถ่ายรูปสวยๆได้เลย ก็เป็นวิวตึกสวยๆนะครับ ที่จะเดินทะลุออกไปตรงจัตุรัส ทางด้านหน้านู้นนะครับ ที่เห็นเป็นช่องนู้นนะครับ ช่วงที่เรามาก็จะเป็นช่วงเลือกตั้งของมาเลเซียด้วยนะครับ ก็จะมีกลุ่มเหมือนชุมนุมประท้วงนะครับ อยู่หน้าอาคารตรงนั้นด้วยนะครับ เราก็
นี่
ไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ ไม่กล้าไป
มองจากฝั่งนี้ยิ่งสวยเลย
ตรงข้ามตึกก็จะเป็น เสาธงชาติที่สูงที่สุดในโลกนะครับผม เป็น สัญลักษณ์นะครับ เมื่อได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนี้ก็ตำรวจก็มาไล่แล้วนะครับผม ก็ ดูได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวเย็นกันที่ ไชน่าทาวน์ นะครับ ก็เดินกลับมานะครับ ตรงข้ามโรงแรมเลยนะครับ เดินกลับมาทางเดิม ก็ข้ามถนนไปไชน่าทาวน์กัน ไชน่าทาวน์ก็เหมือนกับตลาดนัดของประเทศ ต่างๆทั่วไปเลยนะครับผมก็จะมีของขายหลากหลายเลย ของซื้อของฝากของใช้นะครับ ก็ของก๊อปทั้งหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกา ครับ มีครบหมดเลยในนี้ นะครับ รวมถึงของกินด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับ พอเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ พอเจอสี่แยก นะครับ ด้านขวามือ จะเป็นร้านเกาลัดนะครับ ซึ่งร้านเกาลัดตรงนี้ก็คือพี่คนที่คนๆอยู่เนี่ยครับ สามารถพูดไทยได้ นะครับ พูดไทยได้ด้วยนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากแกนะครับว่าเนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ย เป็นร้านผลไม้ แล้วก็เป็นเดินตรงไปก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งร้านผลไม้ร้านนี้แนะนำเลยนะครับ ราคาถูกมาก แล้วก็ น่าจะเป็นร้านเดียวในโซนนี้ด้วยนะครับ แตงโมแค่2ริงกิตคูณ8ก็ประมาณ16บาทเองนะครับ ชิ้นละ16บาทเอง ตอนนี้เราก็เหมา ร้านนี้ไปเยอะมากนะครับ เพราะราคาก็ถูกด้วยนะครับ มีแคนตาลูปนะฮะ มีส้มส้มปอกเปลือกให้ด้วยนะครับ ก็16บาท 12ริงกิต แตงโม เต็มเลยนะครับ มีน้ำเย็นๆให้กินด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปกินข้าวเราก็ได้ผลไม้รองท้อง
นี่นะฮะเมนู จะมีเบอร์เกอร์หมู เบอร์เกอร์หมูบวกไข่ มีเนื้อมีอะไรพวกนี้นะไส้กรอกก็มีนะฮะราคาประมาณนี้แหละ นี่ครับ สรุปว่าเดี๋ยวเราจะฝากท้องกันที่ร้านนี้ก่อนนะ สำหรับเราสองคนนะฮะ บาทนะ ตกชิ้นละ35 บาท อ๋อ นี่นะนี่นะนี่ไก่น่องใหญ่ ๆ ประมาณนี้เป็นปีกบนใหญ่มาก ไก่นะไม่ใช่เป็ดปีกใหญ่จังเลย
ได้แล้วนะครับ ไก่ย่างกินรองท้องก่อน ที่จะเดินไปหาร้านอาหารนะครับ เพราะหิวอะทนไม่ไหว ก็ขอซัดไก่ซัดแฮมเบอร์เกอร์กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดินออกมาตรงข้ามข้างๆร้านไก่ย่างเลย จะเป็นร้านน้ำแข็งใสมาเลเซียนะครับ ดูน่ากินมากเลยนะครับ ราคา 8.9 ริงกิต ก็ประมาณ 72 บาทนะครับ
น้ำแข็งใสใช่ปะ เฮ้ย มีอะไรวะลอดช่องเหรอ โอ้ย พูนๆนะ
ครับก็ได้ถ้วยใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็งใสที่ อร่อยอยู่นะครับผม สไตล์ของมาเลเซีย ร้านนี้ก็ recommend นะครับ
ถ่ายหน้าหน่อย
เป็นไงครับ น้ำแข็งใสมาเลเซีย
หวานน้อยไปหน่อย
8.9 ริงกิตน้ำแข็งใสเพื่อสุขภาพนะฮะ
หวานน้อยไปหน่อย
แบบหวานน้อย
ไม่ค่อยหวาน
ถ้าเป็นคนไทยสั่งก็จะสั่งแบบว่าหวานน้อยก็จะได้รสชาติประมาณนี้ครับ
แต่มันใส่ถั่วด้วย
ใส่ถั่วด้วยก็แล้วแต่คนชอบก็เหมือนคนกิน ไอติมกะทิใส่ถั่วนะฮะ
เราไม่ชอบเลย ไปเดินต่อ
ข้างทางก็จะมีของขายอยู่เต็มนะครับผมเต็มเลยก็เลือกกินได้เลยนะครับ จะเป็นของกินเล่นบาร์บีคิวก็ได้นะครับบาร์บีคิวเสียบไม้ ปิ้งทอด ก็ได้นะครับ ของกินเล่นนะครับเดินชิวๆก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย บทสรุปก็เข้าอีหลอบเดิมนะครับหาร้านอาหารจีน กินนะครับเราได้ร้านอาหารจีนก็จะเป็นร้านนี้นะครับ จะมีอยู่ร้านเดียว เมนูก็ชี้เอาตามป้ายเลยครับ อยากกินเมนูอะไรก็ชี้เอา ก็จะเป็นคนจีนนะครับเป็นคนจีนแล้วก็รสชาติก็โอเคอยู่นะครับ ที่เราสั่งมาตรงนี้ก็จะเป็น ปากุเต๋นะครับซึ่งเราบอก3ที่เนี่ย3ที่จะได้เป็นหม้อใหญ่คือ2ที่นะครับแล้วก็หม้อเล็กเนี่ยคือที่เดียว นะครับแล้วก็กินกัน5คนนะครับเพราะว่าหม้อใหญ่มากก็สั่งข้าวเปล่ามานั่งกินกับบากุเต๋กันนะครับสำหรับ คืนแรกสำหรับวันนี้นะครับก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป ที่ เกนติ้งไฮแลนด์กัน